สหรัฐเปลี่ยนนักการทูตในต่างประเทศ รวมทั้งสปป.ลาว เวียดนาม และฟิลิปปินส์ สื่อมวลชนสหรัฐเมื่อ 22 ธันวาคม 2568 รายงานว่ารัฐบาลสหรัฐมีแผนการปรับเปลี่ยนผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญในการดำเนินนโยบายการทูตของสหรัฐเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบาย America First ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยจะเรียกตัวผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญทางการทูตจาก 29 ประเทศทั่วโลกกลับสหรัฐในต้นปี 2569 ซึ่งสื่อมวลชนตั้งข้อสังเกตว่านักการทูตระดับสูงที่อยู่ในบัญชีถูกเรียกตัวกลับนี้เป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อและดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตสหรัฐหรือผู้แทนสหรัฐระดับสูงสุดในต่างประเทศตั้งแต่สมัยรัฐบาลอดีตประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนและปกติจะต้องดำรงตำแหน่งอยู่ครั้งละเวลา 3-4 ปี กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังไม่ยืนยันจำนวนหรือรายชื่อนักการทูตหรือเอกอัครราชทูตสหรัฐในต่างประเทศที่จะถูกเรียกตัวกลับแต่ยืนยันว่ามาตรการดังกล่าวเป็นไปตามมาตรฐานที่ทุกรัฐบาลสามารถดำเนินการได้ตลอดจนเน้นย้ำว่าเอกอัครราชทูตสหรัฐในต่างประเทศหรือนักการทูตระดับสูงเท่ากับผู้แทนของประธานาธิบดีสหรัฐในต่างประเทศดังนั้นจึงเป็นตำแหน่งสำคัญและต้องมั่นใจว่าผู้ดำรงตำแหน่งนั้นสนับสนุนนโยบาย America First ของผู้นำรัฐบาล มาตรการดังกล่าวส่งผลต่อเอกอัครราชทูตสหรัฐที่ประจำการในสปป.ลาว เวียดนาม และฟิลิปปินส์เนื่องจากมีรายงานว่าอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้ที่ต้องเดินทางกลับประเทศส่วนประเทศในภูมิภาคเอเชียอื่นๆได้แก่ศรีลังกา เนปาล ฟิจิ หมู่เกาะมาแชล และปาปัวนิวกินีสำหรับนักการทูตสหรัฐที่ถูกเรียกตัวกลับประเทศส่วนใหญ่ประจำการอยู่ในภูมิภาคแอฟริกาจำนวน 13 ประเทศจากยุโรป 4 ประเทศจากภูมิภาคตะวันออกกลาง 2 ประเทศประธานาธิบดีทรัมป์เดินหน้าปฏิรูประบบราชการอย่างต่อเนื่องโดยให้เหตุผลว่าจำเป็นต้องปฏิรูปเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐขณะที่นักวิเคราะห์มีมุมมองว่าประธานาธิบดีทรัมป์ต้องการกำจัดเจ้าหน้าที่รัฐที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างจากนโยบาย America First และเตรียมจะเสนอรายชื่อบุคคลที่ประธานาธิบดีทรัมป์ไว้วางใจไปประจำการเพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนก่อนหน้านี้ผู้นำสหรัฐลดจำนวนเจ้าหน้าที่และลูกจ้างที่ปฏิบัติงานในกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเป้าหมายเพื่อปรับโครงสร้างกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐซึ่งเมื่อกรกฎาคม 2568 ได้เริ่มกระบวนการลดตำแหน่งเจ้าหน้าที่ชาวอเมริกัน 1,107 ตำแหน่งและลูกจ้างต่างชาติจำนวน 246 ตำแหน่ง
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.